สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปลาก็จะมาแต่งหน้านะคะโดยใช้เครื่องสำอางของอันนี้เลย Pink Flash นะคะแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะว่า Pink Flash อีกแล้ววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันแบบว่าแต่งเลยทั้งหน้าแล้วก็จะมาแต่งกันในลุคของนี่เลย ของคุณแม่ชมพู่ค่ะเนื่องจากว่าเป็นลุคที่เราเห็นใน ไอ จี แล้วเราก็ชื่นชอบมากเรารู้สึกว่ามันสดใสมันดูน่ารักมันดูเหมาะกับทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบังเอิญว่าเครื่องสำอางของเราอะค่ะที่เรามีอยู่สีสันมันก็น่าจะเหมาะกับลุคนี้อยู่เราก็เลยเอามาลองแต่งหน้ากันนะคะ ผลจะเป็นยังไงจะแต่งรอดไม่รอดยังไงติดตามมาดูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการแต่งหน้าเนาะตัวแรกที่เราจะใช้นี่ก็เลยเป็นรองพื้นนะคะ ของ Pink Flash Lasting Last Last Lasting Matte Foundation นะคะสีที่เราใช้คือเบอร์ห้าปาจะใช้มือลงเลยนะคะ รองพื้นเขาค่อนข้างจะเนื้อดีนะส่วนตัวเราชอบนะ มันก็จะเนียนเลย เห็นไหมทาปุ๊บคือมันเนียน อันนี้ไม่ให้ทาอันนี้ทา มันเป็นเป็น หลักสิบนะอันนี้บอกเลย นี่นะคะเราก็จะลง ปาจะลงรองพื้นปาใช้มือเนาะเพราะว่า มันน่าจะเป็นวิธีการที่เราถนัดแล้วแหละ ฟองน้ำเราก็มีนะแต่เราขี้เกียจ อืม หลังจากนั้นเราก็จะมาเซตกันด้วย กันด้วยนี่เลยแป้งฝุ่นนะคะไม่ใช่แป้งฝุ่นสิมันเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะแต่ว่าเราจะเอามาเซตหน้าเรานะคะ โดยใช้แปรงค่ะในการ เซตก่อนหนึ่งรอบเบาๆ เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะตัวนี้ เราไม่อยากให้มันดูแบบหนักหน้ามากเราก็เลยเลือกการใช้แปรงนะคะในการลง มันจะได้ให้เขาเรียกว่า ให้ผิวที่แบบธรรมชาติ กว่าการใช้ เอ่อพัฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค อันนี้เราก็เป็นการเตรียมผิวเนอะ แต่ว่าเราไม่มีคอนซีลเลอร์ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้ เราใช้รองพื้นกลบๆใต้ตาไปบ้างแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงอายแชโดว์กันเลย โดยตลับนี้นะจ๊ะ เราจะเริ่มจากสีนี้ก่อน มันเป็นเหมือน base นะคะ เอาไว้ลง ลงไว้ที่ตาก่อน เป็น base ทาตาของเรา ฝุ่นพอเอาเยอะนิดนึง นี่นะคะ ถ้าสังเกตตัวอย่างของแม่ชมพู่อะค่ะ ตาก็จะออกเป็นสีพีชเนอะ นี่เราลงเป็นพื้นไปก่อนเป็นเบจนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา เหมือนเขาจะมีเบ้าหน่อยๆนะคะ เราจะมาใช้สีน้ำตาลตัวนี้ น้ำตาลตัวนี้ ในการขัดเบ้าก่อนนะคะ ขัดเบ้าเบาๆก่อน
นะสีเขาก็ใช้ได้อยู่นะ จริงๆแล้วสีเขาดีเลยแหละ
โอเค เราจะใช้สีนี้นะคะ มาทาตาทั้งเปลือกตาเลย เพราะว่าสีเขาตามรูปเนี่ยจะเป็นออกชมพูพีชพีช ซึ่งน่าจะเป็นสีนี้แหละที่ใกล้เคียง
ใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะลงไปเลย พอใช้กับแปรงสีไม่ค่อยออกออกนะ หรือว่าใช้แป้งผิด
ขออนุญาตเปลี่ยนแปรงนิดนึง เอาแปรงแท็บสีดีกว่า แปรงแบนๆน่าจะเหมาะกว่า โอเค ใช้งานผิดประเภทอีกแล้วเรา นี่นะคะ โอเคค่ะ สีก็จะเป็นพีชๆอย่างนี้
นะ อืม เห็นไหมเริ่มเหมือนยัง เริ่มเหมือนยัง
แล้วก็เอาสีเดียวกัน สีเดิมนะคะ ที่เป็นสีชมพูพีชอันนี้นะคะ ลงขอบตาล่างด้วย ยานะคะ อืม ลุคนี้ชอบมากเลยอ่ะ มันรู้สึกว่า แต่งมันสดใสอ่ะ เราชอบ เราก็เลย อยากแต่ง หลังจากนั้นเราก็จะมาเอาสีที่เป็น shimmer ค่ะ shimmer สีนี้นะคะ มาลงตรงกลางเปลือกตา ใช้นิ้วมือเลยนะคะในการกด glitter ก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็ยังไม่พอค่ะ เราจะมาเพิ่มนิดนึง โดยเอาสีที่เป็นไฮไลท์ของตลับนี้นะคะ ลงตรง หัวตาแล้วก็กลางเปลือกตานิดนึง
เป็นไง สุดอะ โอ้โอ้ไม่
สุดยอดเลยอะ สีเราก็ได้มาค่อนข้างที่จะใกล้เคียง เราแอบเอาสีไฮไลท์ลงลงใต้ตาที่ตรงหัวตานิดนึง ใส่อันนี้เพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าให้มันดูพีชนิดนึง เติมเก่ง
เดี๋ยวไม่พีช นี่เราก็แบบ อืม ไง
ส้มกว่านี้มีอีกไหม อ๋อ ก็ได้อยู่นะคะ อันนี้ ส่วนตาเราก็คงจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวแต่งเยอะเดี๋ยวมันจะไปไกลนะคะ ปัดแก้มเราจะมาใช้ตัวนี้นะคะ Pink Flash นะคะ สีเบอร์ พี ศูนย์ สี่ สีก็ออกจะชมพู
สีเขาชัดนะ เบามือนะ เห็นไหมบอกแล้ว บอกให้เบาเบาได้ไหม สดใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะท่านผู้ชม
ปัดแก้มเยอะระวังเป็นตูดลิงนะคะท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะมา contour กันนะคะ เราจะมาลองใช้สีนี้กันเลยค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
นี่เลย
เก็บเหนียงนิดนึงนะคะทุกคน เก็บเหนียง เก็บอะไรแล้วก็ อย่าเรียกว่า contour มันเหมือนกับเป็นการบอลหน้าเราให้มันดูเล็กลงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา เรียกว่าอะไรนะ contour จมูก เรียกไม่ถูกละ เราจะรอดไหม เราจะเอาสีของตลับน้องนี้นะคะ ตรงนี้มา contour จมูก ใช้แปรงฟูๆอะไรก็ได้ที่เราถนัดหรือที่เรามีนะคะ ชีวิตประจำวันอ่ะไม่ได้มานั่ง เหล่าดั้งนี้เลย แต่งหน้าไปทำงานก็ไม่เคยมานั่งเหล่าดั้ง ปัดแก้มทาตาทาปากคือจบ แต่ทำคลิปเนี่ยต้องจัดเต็มนิดนึง มันจะได้ดูสวยงามไงค่ะ มีดั้งยังไม่รู้ หันมองอะไร หลังจากที่เรา bronzer หน้าหรือว่า contour หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะเราก็มีการงัดดั้งนะคะ contour จมูก ต่อไปเราก็จะมาเป็นการใช้ไฮไลท์นะคะ ของตลับนี้เหมือนเดิมนะคะ สีนี้นะคะ โอเค ใช้กับแปรงฟูๆอะไรก็ได้ อย่างที่เคยบอกว่าไฮไลท์เขาก็โอเคอยู่นะสำหรับตัวนี้ เราชอบอยู่เด้อตัวเนี้ย เอาจริงเครื่องสำอางเนี่ยหลักสิบอะมันทำได้ถึงขนาดเนี้ยเราว่ามัน work มากแหละ สำหรับเรานะ ความคิดเห็นแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรามองว่าอันเนี้ยราคาเท่านี้แล้วเขาสามารถที่จะให้สีให้สัน ได้ขนาดเนี้ยเราว่ามันดี ถือว่าดีแล้ว
นะคะ ไฮไลท์จมูก ไฮไลท์ตรงปากตรงนี้เหรอ
เราจะมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ อายไลเนอร์ที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวของ Pink Flash เนอะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวขอเขียนอายไลเนอร์ก่อนนะ โอเคค่ะ เราก็ได้ไปเขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากตัวนี้นั่นเองของป้าป้าจะใช้วิธีการเขียนแค่หางอย่างเดียวเนอะจะไม่ได้เขียนเข้ามาที่ตรงกลางตาหรือหัวตาเนอะเพราะว่าเราเป็นคนที่มี ตา กลมโตคมอยู่แล้ว กลัวเขียนไปเดี๋ยวว่าลุคนี้มันจะแลดูดุ ก็เลยเขียนแค่หางให้มันวิงวิงนิดนึงพอเนอะนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแปรงคิ้วให้มันอุยอุยนะคะ แต่ว่าเรามีแค่แปรงแต่เราไม่มีอุปกรณ์หรือว่า เรียกว่าอะไรอะไรที่ทำให้คิ้วตั้งเนอะแต่ว่าเราจะใช้แปรง
ในการปัด lifting ให้ขนคิ้วอุย หรือมีความตั้ง เหมือนแม่ชมพู่นะคะ จะใช้ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่แปรง ก็จะพยายามแปรงขนคิ้วให้มันขึ้นขึ้น ตามลุคนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้
ต่อไปนะคะเราจะมา ปัดขนตานะคะ แล้วก็ดัดขนตากันนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ตัวมาสคาร่าของ Pink Flash นะคะ ตัวนี้ จากรอบที่แล้วที่เราลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบ รอบนี้เราดูซิว่าจะได้ไหม
ขนตาเขาปัดดีเด้อ เรียง
สะพรึงมากพูดเลย
ค่อยๆยกโคนเนาะ ขนตาล่าง
งานก็ดีอยู่เด้อ ดูขนตานะคะท่านผู้ชม กระพึบกระพึบกระพึบ กระพึบกระพึบ ของเขาดีอยู่นะ แนะนำเลยแนะนำเลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็คือจะจะมาทาลิปกัน ลิปที่เราจะใช้ตัวนี้จะเป็นลิปกลอสนะคะ เป็นเบอร์ จี ศูนย์ สอง เนอะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันนี่ก็เป็น finish look นะคะ ในลุคของคุณแม่ชมพู่เนอะ เหมือนหรือเปล่าให้เพื่อนๆตัดสินกันเองละกันเนอะ แต่ว่าวันนี้ก็พยายามแต่งให้เต็มที่แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้เครื่องสำอางหลักสิบเท่านั้นเองของ Pink Flash ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะสามารถ create look และแต่งออกมาได้สวยขนาดนี้ <laughs> ไม่มีใครชมชมเองค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนอะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม ยังไงแล้วก็ติดตามกันต่อไปเนอะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ